มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ฮานวางบอลครับ มาพิเคราะห์ที่ในการฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรูปแบบใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในคู่ของบรูเซียดอร์ทมุนด์เจอกับทางฟลูมิเนนเซ่ครับ ปีที่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเอาชนะฟลูมิเนนเซ่ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ แต่ปีนี้ทางทีมตัวแทนจากบราซิลเนี่ยมาพร้อมกว่าเดิมนะครับ ไม่แพ้ใครมา หก นัดติด แล้วก็ยิง สอง ประตูขึ้นไป หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดด้วย แนวรับเองนำทัพมาโดยทางเดียโกซินบานะครับ มีประสบการณ์รายการนี้มาแบบเต็มกระเป๋าเลยครับ ทางด้านดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่บุกมันยิงเยอะ แต่เกมรับเองหลุดง่ายนะครับ เสียประตูแทบทุกนัด ถ้าฟลูมิเนนเซ่เองทนช่วงต้นเกมได้ โอกาสแบ่งแต้มมีลุ้นชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เองขอเชียร์ทางฝั่งของทีมตัวแทนจากบราซิล ฟลูมิเนนเซ่ครับ คิดว่าวันนี้น่าจะยันเสมอได้ที่ สองต่อสอง นะครับ หรือว่าฟลูมิเนนเซ่เองมีเซอร์ไพรส์เบียดเอาชนะได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ